สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูช็อตเด็ดนะครับของกีฬาที่โหดมันส์และอลังที่สุด ใน สามสิบสาม โลกกีฬาคนซัดคนรอบชิงนะครับแชมป์เก่านิวอิงแลนด์ซึ่งนำทีมโดยนักกีฬาที่ดังที่สุดเก่งที่สุดจะเจอกับอินซีฟิลาเดลเฟีย ทีมซึ่งยังไม่เคยเป็นแชมป์ซูเปอร์โบว์แม้แต่ครั้งเดียวแม้ว่าอันดับแม้ว่าผลงานแม้ว่าหลายคนจะฟันธงว่ามันคือ ดินกับสวรรค์ห่างกันแต่สุดท้ายแล้ว มัน สงคราม เจ็บมากด้วย
And that definitely was a little helmet to
อเมริกันฟุตบอลรอบชิงครั้งที่ ห้าสิบสอง ครับปรากฏว่าอินซีฟิลาเดลเฟีย ชุดเขียวช็อกโลกนะครับสามารถเอาชนะแชมป์ห้าสมัยอย่างนิวอิงแลนด์และนี่คือแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แปดสิบสี่ ปีของทีมแต่ช็อตเด็ดจริงๆคือคอนเสิร์ตช่วงพักครึ่งครับนักร้องที่ดังที่สุดกับการแสดงที่อลังปังที่สุดคุณไม่สามารถเรียกตัวเองเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้เลยนะครับถ้าคุณยังไม่เคยแสดงคอนเสิร์ตในการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลรอบชิงก็ดูครับซุปตาร์ที่เคย
จัดไป
มาดอนน่า
Give me all your love and give me your love. Give me all your love today. Give me all your, give me all your love and give me your love. Let's forget about time and dance our lives away.
Beyonce
Come on!
Lady Gaga
I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. I want your love and all your lovers' revenge. You and me could write a bad romance. Caught in a bad romance.
Katy Perry
Baby, you're a firework. Come on, show 'em what you worth. Make 'em go, ah, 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 as you shoot across the sky.
Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go, ah, ah, ah. You're gonna leave 'em all in awe, ah, ah. Oh, boom, boom, boom. Even brighter than the moon, moon, moon. It's always been inside of you, you, you. And now it's time to let it through.
บรูโน มาร์ส และอีกมากมาย แต่คุณผู้ชมครับที่เด็ดจริงๆก็คือคนจัดงานนะครับที่ใช้เวลาไม่ถึง แปด นาทีเนรมิตเซตเวทีแบบอย่างนี้ได้ยังไง พรุ่งนี้ศิลปินและคนรักคอนเสิร์ตห้ามพลาด พรุ่งนี้ชอทเด็ด กีฬา
แชมป์จัดไป
<laughs>